ภารทวาชะ การตั้งตนไว้ในธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การตามบรรลุถึงซึ่งความจริง ถ้าบุคคลไม่ตั้งตนไว้ในธรรมแล้วไซ เขาก็ไม่พึงตามบรรลุถึงซึ่งความจริงได้ เพราะเหตุที่เขาตั้งตนไว้ในธรรมเขาจึงบรรลุถึงซึ่งความจริง เพราะเหตุนั้นการตั้งตนไว้ในธรรมจึงชื่อว่าเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การตามบรรลุถึงซึ่งความจริง ภารทวาชะ การพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การตั้งตนไว้ในธรรม ถ้าบุคคลไม่พบความสมดุลแห่งธรรมนั้นแล้วไซ เขาก็ไม่พึงตั้งตนไว้ในธรรม เพราะเหตุที่เขาพบซึ่งความสมดุลแห่งธรรมเขาจึงตั้งตนไว้ในธรรม เพราะเหตุนั้นการพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การตั้งตนไว้ในธรรม ภารทวาชะ อุตสาหะเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรม ถ้าบุคคลไม่พึงมีอุตสาหะแล้วไซ เขาก็ไม่พึงพบซึ่งความสมดุลแห่งธรรม เพราะเหตุที่เขามีอุตสาหะเขาจึงพบความสมดุลแห่งธรรม เพราะเหตุนั้นอุตสาหะจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรม ภารทวาชะ ฉันทะเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่อุตสาหะ ถ้าบุคคลไม่พึงยังฉันทะให้เกิดแล้วไซเขาก็ไม่พึงมีอุตสาหะ เพราะเหตุที่ฉันทะเกิดขึ้นเขาจึงมีอุตสาหะ เพราะเหตุนั้นฉันทะจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่อุตสาหะ ภารทวาชะ ความที่ธรรมทั้งหลายทนได้ต่อการเพ่งพินิจเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่ฉันทะ ถ้าธรรมทั้งหลายไม่พึงทนต่อการเพ่งพินิจแล้วไซฉันทะก็ไม่พึงเกิด เพราะเหตุที่ธรรมทั้งหลายทนต่อการเพ่งพินิจฉันทะจึงเกิด เพราะเหตุนั้นความที่ธรรมทั้งหลายทนต่อการเพ่งพินิจจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่ฉันทะ ภารทวาชะ ความเข้าไปใคร่ครวญซึ่งอัตถะเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่ความที่ธรรมทั้งหลายทนต่อการเพ่งพินิจ ถ้าบุคคลไม่เข้าไปใคร่ครวญซึ่งอัตถะแล้วไซ ธรรมทั้งหลายก็ไม่พึงทนต่อการเพ่งพินิจ เพราะเหตุที่บุคคลเข้าไปใคร่ครวญซึ่งอัตถะ ธรรมทั้งหลายจึงทนต่อการเพ่งพินิจ เพราะเหตุนั้นการเข้าไปใคร่ครวญซึ่งอัตถะ จึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่ความที่ธรรมทั้งหลายทนต่อการเพ่งพินิจ ภารทวาชะ การทรงไว้ซึ่งธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่ความเข้าไปใคร่ครวญซึ่งอัตถะ ถ้าบุคคลไม่ทรงไว้ซึ่งธรรมแล้วไซ เขาก็ไม่อาจเข้าไปใคร่ครวญซึ่งอัตถะได้ เพราะเหตุที่เขาทรงธรรมไว้ได้ เขาจึงเข้าไปใคร่ครวญซึ่งอัตถะได้ เพราะเหตุนั้นการทรงไว้ซึ่งธรรมจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่ความเข้าไปใคร่ครวญซึ่งอัตถะ ภารทวาชะ การฟังซึ่งธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การทรงไว้ซึ่งธรรม ถ้าบุคคลไม่พึงฟังซึ่งธรรมแล้วไซ เขาก็ไม่พึงทรงธรรมไว้ได้ เพราะเหตุที่เขาฟังซึ่งธรรมเขาจึงทรงธรรมไว้ได้ เพราะเหตุนั้นการฟังซึ่งธรรมจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การทรงไว้ซึ่งธรรม ภารทวาชะ การเงี่ยโสตลงซึ่งโสตะเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การฟังซึ่งธรรม ถ้าบุคคลไม่เงี่ยลงซึ่งโสตะแล้วไซ เขาก็ไม่พึงฟังซึ่งธรรมได้ เพราะเหตุที่เขาเงี่ยลงซึ่งโสตะเขาจึงฟังซึ่งธรรมได้ เพราะเหตุนั้นการเงี่ยลงซึ่งโสตะ จึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การฟังซึ่งธรรม ภารทวาชะ การเข้าไปนั่งใกล้เป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การเงี่ยลงซึ่งโสตะ ถ้าบุคคลไม่พึงเข้าไปนั่งใกล้แล้วไซ เขาก็ไม่พึงเงี่ยลงซึ่งโสตะ เพราะเหตุที่เขาเข้าไปนั่งใกล้เขาจึงเงี่ยลงซึ่งโสตะได้ เพราะเหตุนั้นการเข้าไปนั่งใกล้จึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การเงี่ยลงซึ่งโสตะ ภารทวาชะ การเข้าไปหาเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การเข้าไปนั่งใกล้ ถ้าบุคคลไม่เข้าไปหาแล้วไซเขาก็ไม่พึงเข้าไปนั่งใกล้ได้ เพราะเหตุที่เขาเข้าไปหาเขาจึงเข้าไปนั่งใกล้ได้ เพราะเหตุนั้นการเข้าไปหาจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การเข้าไปนั่งใกล้ ภารทวาชะ ศรัทธาเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การเข้าไปหา ถ้าศรัทธาไม่พึงเกิดแล้วไซเขาก็จะไม่เข้าไปหา เพราะเหตุที่ศรัทธาเกิดขึ้นเขาจึงเข้าไปหา เพราะเหตุนั้นศรัทธาจึงเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่การเข้าไปหา